ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
Welcome to my crew จิมรู here สวัสดีครับ ผมเจมส์จิมรูนะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างครับกับ 2 ตัวแชมเปี้ยนอย่างเอเลียและ Riven ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน patch 2.3 นี้ เพื่อนๆคิดว่าตัวละคร 2 ตัวนี้เก่งไหมครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ครับเราจะมาพูดถึงหัวข้อตัวละครอย่าง Riven กัน เพราะตอนนี้นะครับ Riven นั้นมี combo ลับ จะพูดว่า combo ก็ไม่ได้สิ ต้องใช้คำว่าบั๊กครับ เพราะตอนนี้นะครับมีบั๊กเกิดขึ้นกับตัวของ Riven ซึ่งสามารถทำให้ตัวของ Riven นั้นสามารถใช้สกิล1ได้ฟรีอีก2ครั้งครับ ซึ่งบั๊กตัวนี้นะครับหลายๆคนก็คงคาดว่าเอ๊ะพี่พูดอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่บั๊กก็ได้นะ มันอาจจะเป็นตัว combo พี่ใช้ไม่เป็นหรือเปล่า คือจากที่ผมลองเช็คดูแล้วนะครับ ปรากฏว่านี่ไม่ใช่การ cancel animation ครับ ใช่ครับ ถึงแม้ว่าตัว Riven นั้นจะมีความเก่งกาจในเรื่องของการ cancel animation แต่จากการทดสอบดูแล้ว รวมถึงการใช้งาน รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี้มันคือบั๊กครับส่วนวิธีการทำนั้นนะครับผมจะขออนุญาตไม่บอกเป็นวิธีการทำแล้วกัน แต่ผมจะขออนุญาตแสดงให้ทุกคนเห็นว่าบั๊กตัวนี้เป็นยังไงนะครับก่อนจะเข้าถึงตัวบั๊กนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าตัวของ Riven นั้นเป็นแชมเปี้ยนประเภทไหนเป็นตัวยังไงทำไมถึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตัว Riven นั้นเป็นแชมเปี้ยนประเภท fighter ซึ่งความเก่งกาจของตัว Riven นั้น คือตัวละครที่สามารถโจมตีต่อ combo ได้อย่างต่อเนื่อง การใช้สกิลที่ 1 ในการทำจังหวะ นั่นก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของตัว Riven ในการเล่นนะครับทีนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าบั๊กที่เกิดขึ้นนั้นเป็นยังไงนะครับ เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับเมื่อผมเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมขออนุญาตอัพสกิลเป็นแค่สกิล1ก็พอครั้งเดียวเลยครับแล้วไอเทมผมซื้อแค่ชิ้นเดียวนะครับนั่นคือไอเทมชิ้นนี้เท่านั้นไม่มีอะไรเพิ่มเติมไม่มีการกดสูตรใดๆนะครับไม่มีการลด cooldown อะไรทั้งสิ้นโดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการกดใช้สกิลมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับกดไป1ครั้งกดไป2ครั้งกดไป3ครั้งแล้วติด cooldown ใช่ไหมครับ เป็นแบบนี้เสมอครับเดี๋ยวขออนุญาตรีอีกรอบหนึ่งนะครับผมอันอื่นไม่ต้องอัพเลยครับอัพแค่1พอดูนะครับ1 2 3แบบนี้นะครับผมทีนี้คือบั๊กครับลองดูบั๊กดีๆนะครับผมไม่บอกวิธีการนะผมกดเอาศูนย์ cooldown ออกก่อน ดูนะครับ นี่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่ามันสามารถกระโดดได้สูงสุดถึง5ครั้งด้วยกันจริงๆมันได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมทำแบบให้มันง่ายๆที่สุดนะครับผมขออนุญาตรีอีก1ครั้งนะครับดูใหม่อีกทีนึงนะครับดูนะ <laughs> มันเป็นแบบนี้จริงๆครับ วิธีการผมไม่บอกนะครับแต่ให้ทุกคนดูเองว่ามันมีแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆครับ ซึ่งมันไม่โอเคเลยครับผมถ้า Riot ไม่ยอมแก้ผมขอบอกเลยนะครับผมว่านี่จะเป็นบั๊กที่ร้ายแรงที่สุดเลยเพราะอย่างที่เรารู้กันครับผมว่าตัว Riven นั้นเป็นตัวละครที่ใช้สกิลในการหากินและเกิดว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้ เช่น เนี่ย มันก็คงจะเป็นอะไรที่โหดมากจนเกินไปนะครับ ผมขออนุญาตไม่บอกวิธีการทำนะ ถึงเพื่อนๆจะบอกว่าเนี่ยพี่มาทำแบบเนี้ยมันก็เป็นการสอนแล้วเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ผมให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ผมก็ได้ทำการส่งเรื่องไปให้ตัวของ Riot รับทราบแล้วนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าไม่นานก็อาจจะมีเกี่ยวกับการแก้ไขเกี่ยวกับ bug fix ตัวนี้ออกมาแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าหลังจากที่ส่งเรื่องไปแล้ว เขาจะรับเรื่องเป็นยังไงนะครับซึ่งเกิดว่าเราทำ combo วิธีนี้เนี่ยผมบอกเลยครับผมว่า damage มันจะออกมาเยอะมาก และมันเข้าขั้นโกงด้วยซ้ำดังนั้นตัวผมนะครับก็หวังว่าตัวของ Riven นั้นจะมีการแก้บั๊กในอีกไม่ช้านี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีการแก้บั๊กแบบนี้นะครับผมขอบอกเลยนะครับผมว่างานเข้ากับทั้งเซิร์ฟอย่างแน่นอนครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงอีเวนต์ใหม่กัน ซึ่งอีเวนต์นี้กำลังจะเข้ามาในเดือนกรกฎาคมที่กำลังถึงนี้นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ชื่อว่า Ruination ครับ ใครนะครับที่ไม่รู้จักว่า Ruination เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังง่ายๆนะครับ นั่นก็คือตัวของเวโก้นะครับผมได้ทำการบุกรูนเทล่าไปตามสถานที่สำคัญต่างๆ เพื่อตามหาคนรักของเขา โดยวิญญาณของคนรักของเขานั้นอยู่กับตัวของเซนนาซึ่งเป็นภรรยาของลูเซียน ซึ่งผลจะเป็นยังไงนั้นเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูในวิดีโอของ Ruination ได้เลยนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับก็จะมีตัวละครสำคัญมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของลูเซียน เซนนาและตัวละครที่สำคัญที่สุดครับอย่างตัวของเวโก้ตัวก่ออีเวนต์นี้เลย และนอกเหนือจากนั้นครับก็จะมีแชมเปี้ยนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับอย่างพวกเวนและดาเรียสนะครับแต่นั่นคือแชมเปี้ยนที่มีอยู่ในเกม League of Legends Wild Rift อยู่แล้วครับแต่แชมเปี้ยนที่ยังไม่มีในเกม League of Legends Wild Rift นั้นจะมี 3 ตัวดังนี้นะครับนั่นก็คือตัวของซามิราป๊อปปี้และคาม่าครับโดยตอนนี้นะครับได้มีการ confirm ออกมาแล้วว่าตัวที่จะเข้ามาในอนาคตนั่นคือตัวของลูเซียนและเซนนาดังนั้น 2 ตัวนี้เข้ามาแน่นอนไม่ต้องแปลกใจครับแต่แชมเปี้ยนอีก 4 ตัวนะครับผมที่มีโอกาสจะเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift นั่นก็คือตัวของเวโก้ซามิราป๊อปปี้และคาม่านะครับเพราะ4ตัวละครนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าถึงแม้จะมีอยู่ในเกมหลักแต่ใน Wild Rift เองยังไม่มีนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับเกม League of Legends Wild Rift นะครับจะปล่อยแชมเปี้ยนเป็นชุดๆ เดือนละประมาณ 2-4 ตัวเป็นต้นไป ดังนั้นนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าตัวของ Ruination นั้นจะมีการเกิดกิจกรรมนี้เมื่อไหร่นั่นเอง ซึ่งอย่างที่ผมเคยทำข่าวมาให้ทุกท่านดูแล้วนะครับผมว่าทาง Riot เองนะครับผมมีแนวทางที่ชัดเจนแล้วว่า ต่อจากนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม League of Legends League of Legends Wild Rift LOR หรือ TFT ไม่ว่าจะเป็นเกมใดก็ตามนะครับผมก็จะพยายามให้อีเวนต์เข้าพร้อมๆกัน ซึ่งช่วงนี้นะครับตัวของ Ruination ก็กำลังเข้ามาเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT เองก็ตาม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะมีการอัปเดต patch ของเกม LOR ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย ซึ่งดูจากเวลาแล้วน่าจะเป็นช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมกำหนดการเก่าที่เรารู้กันดีครับ นั่นก็คือ patch 2.4 นะครับจะถูกอัพในช่วงเดือนสิงหาคม และโดยปกติแล้วแชมเปี้ยนที่เป็นล็อต2ที่จะเข้ามานั้นจะมาในช่วงกลางเดือนพอดีเลยครับ ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวของเกม League of Legends Wild Rift จะมีการอัปเดตก็มีความเป็นไปได้ครับที่ประมาณช่วงกลางเดือนกรกฎาคม อาจจะเป็นวันเปิดตัวของเซนนาและลูเซียนก็เป็นได้ แต่ทางกลับกันครับ ถ้าตัวของลูเซียนและเซนนาเปิดตัวภายในเดือนมิถุนายนนี้ นั่นก็หมายความว่าเดือนกรกฎาคมเราอาจจะได้เห็นแชมเปี้ยนใหม่ๆด้วยก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกเลยครับว่านี่เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้น และเป็นการสันนิษฐานรวมถึงประสบการณ์ที่เคยเจอมา ดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะ Riot ชอบทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วอาทิเช่น patch ล่าสุดที่พวกเรานั้นโดนแกงกันมายังไงล่ะครับคำถามถามว่าแล้วแชมเปี้ยนทั้ง 4 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครประเภทไหนบ้างนะครับ ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตัวของเวโก้ก่อนเลยนะครับ ตัวเวโก้นะครับเป็นแชมเปี้ยนที่อยู่ในตำแหน่งป่านะครับ ความเก่งกาจของพี่แก คือตัวละครที่สามารถทำจังหวะได้นะครับผมแล้วก็ต่อสู้ได้เก่งมากๆ และมี skill passive ที่น่ากลัวมากครับ โดยจะเป็นการยึดสิงร่างเข้าไปเลยทีเดียว ถึงเขาบอกนะครับว่าตัวของเวโก้นั้นเป็นตัวละครที่โหดมากๆเลยครับ ตัวละครต่อไปนะครับนั่นก็คือสมิล่าสมิล่านะครับเป็นนักรบที่อยู่ในเมืองของน็อกซัส โดยที่ตัวละครนี้นะครับผมมีแรงบันดาลใจมาจากเดนเต้จากเกม Devil May Cry และแน่นอนครับผมว่าตำแหน่งหลักของเธอนั่นก็คือ ADC นั่นเอง ความเก่งกาจของสมิล่านะครับอยู่ที่การเก็บ combo ครับ เพราะ skill ultimate ของเธอนะครับผมจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเธอสามารถเก็บ combo ไปจนถึง S ได้นั่นเอง และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เธอสามารถเก็บ combo ถึง S ได้ เธอจะทำการยิงกระสุนไปทั่วบริเวณนั้นทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage อย่างรุนแรงเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าในช่วงแรกที่เธอมาเนี่ย broken จัดๆเลยครับสำหรับตัวของสมิล่าตัวละครต่อไปนะครับนั่นก็คือป๊อปปี้โยโดแห่งเดอมาเซียป๊อปปี้นะครับเป็นแชมเปี้ยนแทงนะครับที่ผมขอบอกเลยว่าค่อนข้างถึกมากๆเลยนะครับเห็นน้องจะตัวเล็กอย่างนี้น้องถึกมากเลยนะ รวมถึงมี skill ในการกดดันเลนค่อนข้างดีครับไม่ว่าจะเป็นการปาโล่การทุบพื้นอัดหน้า หรือว่าจะเป็นการพุ่งใส่ศัตรูให้ชนกับกำแพงผมขอบอกเลยครับผมว่าตัวของป๊อปปี้นั้นมีอรรถประโยชน์เยอะมากๆ และเป็นตัวละครที่หลายคนนั้นรอคอยเลยครับสำหรับตัวของป๊อปปี้และตัวละครสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคาม่าคาม่านะครับผมเป็นตำแหน่ง mid lane นะฮะบางครั้งก็นำไป support แล้วแต่คน เพราะว่าตัวของคาม่านะครับสามารถเป็นอะไรได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่รุนแรงการใช้ skill ต่างๆ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าตัวของคาม่านั้น support เพื่อนได้ดีมากๆ แต่ว่าถ้าเล่นใน mid lane ก็สามารถกดดันเลนของศัตรูได้ดีเหมือนกัน ดังนั้นนะครับผมคาม่าจึงเป็นตัวละครที่หลายๆคนนะครับชื่นชอบในความยืดหยุ่นของเธอนั่นเอง ซึ่งก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าแชมเปี้ยนทั้งหมดนี้จะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch 2.4 หรือเปล่า หรือว่าใน patch 2.4 นั้นจะมีการโดดไปเล่นเนื้อเรื่องอื่น อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่ดูจากทรงแล้วนะครับผมขออนุญาตเดาว่าใน patch 2.4 นั้นแชมเปี้ยนพวกนี้จะต้องถูกเพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอน อย่างน้อยก็ 2 ตัวครับ ดีไม่ดีนะครับตัวละครอย่างเทรสคู่กัดสุดอันตรายจะต้องมาปะทะกับตัวของลูเซียนแน่ๆครับดังนั้นก็ต้องมารอดูกันครับผมว่าใน patch 2.4 นั้นจะมีแชมเปี้ยนตัวไหนถูกเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับและแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่ามีข่าวใดหลุดออกมา ผมเจมส์จิมารุจะรีบนำข่าวมาบอกทุกท่านอย่างแน่นอนครับยังไงก็ขอให้เพื่อนทุกคนครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเมื่อคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึงจิมารุก่อนจากกันนะครับขออนุญาตฝากสปอนเซอร์นิดนึงนะครับอย่าลืมไปเติมเงินกันที่ChiliPay นะครับผมถ้าเติมที่นี่แล้วนะครับบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอน 100%นะครับผมสามารถดูที่แฟนเพจแล้วก็เติมเงินได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์บนหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะเมื่อเติมเรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะ Execute ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า